กินตายคนกินข้าวนะ สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีแฟนคลับทุกๆท่านนะครับ สำหรับวันนี้ก็มาได้มากินอาหารที่บ้าน พี่บัวนะครับ ครับสวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านครับ วันนี้ ได้กินไปเยอะแล้วนะครับกินไปเยอะแล้ว มีแต่อาหารอร่อยนะครับ กินแล้วครับกิน กินข้าวแล้วไม่ขายก็ยังกินอยู่ครับ เพิ่นก็ได้อาหารมาเลี้ยงครับ ก็เป็น ข้าวราดหน้า กินอิ่มแล้วเด้อพี่น้องกินแล้วยังน้อ มื้อนี้น้องบุญก็ได้มาอยู่บ้านพี่บัว กินหวานๆแซ่บๆ แซ่บอยู่ครับแซ่บหลายๆครับ สวัสดีครับอย่างน้อนี่ แม่ค่ายช่วยลุ้น หวยเนี่ยเด้อจัดหนักหาเก้าเก้าห้า หาหกหกห้าห้าร้อยเออสุดยอดเลยบัด ไหนมาแต่ใส่นอหมานหมานเด้อพี่น้องเด้อ อันหยัง
เฮ็ดหยังกัน
กินข้าวนั่นตัวเพิ่นบอกไปกิน <laughs> เจ้ากินหยังนี่ครับกับข้าวเพิ่นก็มีข้าว
ครับ
ครับนี่พ่อชู่
พ่อคุณครูครับผม
อืมพ่อนันนะครับ เป็นข้าวกล้องครับ เพิ่นก็มี ข้าวราดหน้ามื้อนั่นแหละครับ กูจะกินก่อนหมู่อิ่มแล้ว
เรียบร้อย
อืม
อ่าก็บุญชูกับบัวบาน
บุญมานานแล้วครับ มานานตอน ผู้เสือจะไลฟ์พอดีนะครับผู้สิงจะไลฟ์พอดีครับ
อ่ะเอา บุญชูบัวบานเลิศรัก เลิศรักกับ
เอาไอ้เด็กเอกเอ้
เลิศรักกับ
ติดตามอุ้มบุญเมื่อวานครับ ครับก็
ยังคุณสาภาษาเลย
ขอให้โชคให้หมานทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ
คนละหุ่นเลยเนาะ
คือหมดตัวแล้วทุ่มหน้าตัก
งอคนละหุ่นเลยคือ
เอาพอดีพองามพี่น้องก็จะไปเล่นบ่แม่นแนวดีดอก แต่พอพ่อได้รุ่นกับพ่อ
เป็นยังไงนี่
อิ่มอิ่ม นี่ครับ น้องสาวก็อยู่ข้างในครับ น้องสาวนาโน
เอ้ย
เอาไปแล้วครับเอาพ่อ อูดก็เอาไป ได้ถุงปุ๋ยหนึ่งพอละครับ หาสอสามหกไม่ได้ครับ <laughs> ซื้อ ซื้อเลขล่างเอาพี่น้องซื้อเลขล่างเอา
หัวใจดิน
เออเออมาเมียนหัวใต้ดินอู้คนบ่เคยเรียนเลขจังซี่ล่ะ
โอเคเนาะ
อุ้มบุญจะไปทางบุญลูก
หัวใต้ดิน
โอเคไอโอเคสามคู่
กับคู่ได้เลยที
อยู่ใต้ดิน
อุ้มบุญอุ้มบุญกับนาโน เลิศรักกับ เออแล้วก็บุญชูกับกับผมกับบัวบาน
โอ้บุชู
บุญชูบัวบาน
อ๋อมัน สู้กันบ่ครับ
ทำอะไร
บุชูสู้บัวบาน
ชักยือโอ้ใช้สามตัวเลยจี
สาวสู้เลยเนาะ
<laughs> ที่เป็นอะไรวะนี่เฮา
แล้ว
ถ้าเบิ่งถ้ามาเบิ่งเกมครับพี่น้องถ้าเบิ่งเกม
โอ้นี่พอดีมันมันซ้ำกันนะ
อืมอืมเอาซ้ำๆกัน
จ้ามันซ้ำละ เราไปเอาฝั่งนี้ฝั่งนี้ก็แพ้ก็
เออครับผม แม่ก็เป็นผมก็
ชื่นใจชื่นใจ
แล้วแต่นิสัยสร้างนะครับ
ชื่นใจกับผู้ใดดีวะ
ขึ้นแล้ว
โอ้ยเอาพอแล้วพอแล้วสามตัวพอแล้ว
ต้นฝาก
สามตัวอย่าเอาหลาย
จับแก้ม
ใหญ่พูด
เอา
ลูกบัวหน่อยจับแล้วเมื่อกี้เขาจับมาลูกบัวโตขึ้นเยอะมาก
เอาแต่ตัวหน่อยนะ
แก้วตากันมากครับ
อันนี้เขาไลฟ์สดอยู่ป่ะครับ
แก้วตา ครับผม
ครับครับ ช่องช่องไหนครับ
ช่องพังอุ้มบุญครับ
ฝากนี่ครับฝากบาวต้นนะครับ
อ่าผู้บ่าวต้นเพิ่นกันมาเลยครับผู้บ่าวต้นเพิ่นมา
บ่าวต้นสตูดิโอนะครับวันนี้ฝากฝากช่องนะครับฝากช่องไลฟ์สด
เออ <laughs> เออ
ฝากฝากช่องบ่าวต้นสตูดิโอด้วยนะครับอันนี้ช่องอะไรครับ
ครับครับ ช่องพังอุ้มบุญนะครับ
พังอุ้มบุญนะครับเข้าไปกดไลค์กดแชร์ช่องพังอุ้มบุญด้วยนะครับ
ครับผม ครับขอบคุณมากครับบายครับ
เอฟซีทุกคนนะครับบัวบานให้เลขอะไรพะวะ เลขอย่างง้อบ่นี่
<laughs>
พี่อ้อยอ้อยบัวบานให้เลขหาหาหนึ่งบ่ครับหาหนึ่งบ่ พี่เกี้ยวหาหนึ่งบ่ครับ
ครับ พี่นพไปอาบน้ำ
เขาให้เลขหาหนึ่งบอกว่า
ลุง วิ่งพัดเด้อ
ฮะ
วิ่งพัดวิ่งวิ่งไหนบ่
พัด
วิ่งพัดไปไปละ
คนเอาควานลุงทีละ
จับ ฮะ
คนเอาควานลุงที
อ๋อสายบุญหมุนหมุนหมุน
วิ่งเก็บของวิ่งพัดจับจับเจ้าของแรง
เออแรงเนี่ยต้องเบา
น้องนี่น้องอุ้มบุญพังอุ้มบุญ
เมื่อเช้า
เออ
บ้านอยู่นู่นครับ
เดี๋ยวพ่อจะเอาช้างไปอาบน้ำก่อนนะครับให้แม่ค่ายมาถือ แม่ค่ายกำลังกินอยู่ หกนาทีแล้ว นี่ ว่าได้หานาที
ที่ลงโฆษณาบ่ได้เพราะเขาเปิดโฆษณาไว้มา จะได้เปิดไปละติ
อ่ะ อิ่มบ่มาเบิ่งถามแม่ค่ายก่อนอิ่มแล้วไป กินข้าวกับหยังนี่
ลาดนาเพิ่นเลี้ยง
เลี้ยงราดหน้า
ที่ทายไทยเมียเจ้าของ
กินให้อิ่มเด้อแม่ข่าย
ค่ะขอบคุณต้องอายเด้อ
ซื้อ ซื้อเลขอุ้มบุญสอง สองสามหกขอให้คุณ ขอให้ถูกนะอุ้มจะ ได้เลี้ยงผลไม้ อร่อยเลย ขอให้โชคให้หมานเด้อพี่น้องเอ้ย
โอ้เพิ่นเบิ่งหลายอยู่ติเป็นเจ้าแม่บ่
สองตัวก็มีเด้อสองตัวก็มีเด้อ
ฮะเจ้าแม่ออกหวยบ่อุ้มบุญนี่
นู่นอีหลาก็มาอีหลาหน่อยก็มา
แม่นบ่น้อแม่นสำนักเลิศลักอยู่บ่ท่านี่ สำนักเลิศลักมาแตะเก่าเด้อ
อีหลาก็น้อยมา
บ่มัน บ่ทันได้ได้ว่าสิไล่ตอนเขาจะขยเยอะ
ครับ
คอยตั้งอันโปรแกรมไว้ซื้อ
รอลุ้นอุ้มบุญกับนาโนนะ สิแข่งชักเขยอกัน
กินกินให้แซ่บแซ่บ
น้องไทยจะถวยร้ายจะร้ายขึ้น ถวยที่สองอ่ะ
ป้ากินได้หลายปานนั้น
บ่อิ่มเนาะ
เอา กินไปกินไป ถ้าฝุ่นเป็นอะไรวุ่นวาย อึกอักอึกอักหาตัว
เออชื่นใจชื่นใจ
หาตัวที่เล่นอยู่พี่น้องเอ้ย ถ้ามาช่างอยู่ ช่างแสดง อืม ใครเขาอยากกินกุ้งทั้งทั่วมีกุ้ง
อืม แล้วพี่บ่เอา ว่าบ่มีหนัง เออเปิดหนังโฆษณาเขาอยู่ข้างหน้า เขาเปิด มันมาถึงนาที มันมาถึงแปดนาที
พูด อยากกินกุ้งแต่มันมีกุ้งมันจะเนี่ย
โฆษณาเขาข้างหน้า
เตรียมตัวเตรียมตัว
เตรียมตัว
เชิญเชิญ
ไปได้เนาะไปได้เนาะ ถ้าหนูกินไป
ไปอาบน้ำเงี้ยเท่านั้นล่ะ สู้สู้สู้เป็นคนหนีนะสู้กันเลย
อืม เอาสร้างศึกเวียงแสดงสร้างศึกเวียง นี่
แล้วนะ
อ่ะ แสดงสร้างศึกเวียงเอา <laughs> โอม ชูไอ้ชู บุญชูสลูยาวๆ กูกอดน้องแล้วบัดนี้ เอาผู้เบาผู้ใดสิได้เนาะบัดนี้เอา เออ ผู้เบาก็เต็มเฮียนเต็มซ่าน <laughs> ผู้สาวคนเดียว นี่แล้วผู้เบาเอกพระเอกเข้านะ ผู้บาท น้องสาว ฮ้อนตอนน้องพี่น้องฮ้อนแน่อยู่ ช่วงนี้ แต่ว่าเพิ่นได้ได้ลินดินนี่เย็นดีนะครับดินอ่อนๆ แต่ดินซุ่มๆดี น้องอุ้มเด่นแต่ดินแล้ว มับมับ อ๋ ตีกันอีกเลย เออแสดงสร้างศึกเห็นบ่นี่ <laughs> เอาดิ สร้างศึกครับ สร้างพม่ากับไทย สร้างลาวสร้างลาวกับเขมรเอา <laughs> เหยียบกันแล้วเอา เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย มีสั่งพอเตือนกับสั่งพอนั่น ไม่ทันดูเล่าทุกคนเออจะเหยียบพอ อืม ต่างถึงขึ้นมวนดีแล้วเนาะ ที่แรกคือคุ้มกันดี วันนี้ก็ ขอบพระคุณแฟนคลับทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้พ่ออู๊ดนะครับวันนี้เขาปิดไลฟ์ไว้ก่อนนะครับ ให้แม่ค่ายไลฟ์ต่อตอน ออกมาแสดงนะครับ ติดตาม ช่องพังอุ้มบุญต่อไปนะครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ มีกันคักเลยเอ้า ครับขอบคุณครับ